สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการใช้เหตุผลเชิงตรรกะกับการแก้ปัญหานะคะ ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ การแก้ไขปัญหา เชิงเหตุผลหรือว่าเชิงตรรกะนะคะ ก็คือการใช้เหตุผลเชิงตรรกะเป็นการนำกฎเกณฑ์หรือเงื่อนไขที่ครอบคลุมทุกกรณีมาใช้พิจารณาในการแก้ไขปัญหาทำให้สามารถคาดเดาผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นได้นะคะ ทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างนะคะ ว่าเราจะแก้ไขสถานการณ์หรือแก้ไขปัญหายังไงนะคะ คุณครูก็จะมีสถานการณ์มาให้นะคะ สถานการณ์นะคะก็คือโปกำลังวางแผนเพื่อจะไปดูภาพยนตร์ในงานเทศกาลภาพยนตร์ให้ครบทุกเรื่องนะคะ และก็พักรับประทานอาหารกลางวันในเวลา เที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงครึ่งนะคะ ซึ่งมีตารางการกำหนดการฉายภาพยนตร์ดังนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นรายชื่อภาพยนตร์นะคะมนุษย์ยักษ์จอมพลังนะคะกำหนดการฉาย 9 โมงถึง 10 โมงนะคะ ระยะเวลาในการฉายภาพยนตร์คือ 1 ชั่วโมงนะคะ มนุษย์แมงมุมนะคะ กำหนดการฉายบ่ายโมงถึง 14.00 น.นะคะ ระยะเวลาในการฉายก็คือครึ่งชั่วโมงนะคะ กำเนิดไดโนเสาร์กำหนดการฉาย 10 โมงครึ่งถึง 11 โมงนะคะ ระยะเวลาในการชมภาพยนตร์ 1 ชั่วโมงซุปเปอร์แมนนะคะ ระยะกำหนดการฉายก็คือ 10 โมงครึ่งถึงเที่ยงครึ่งนะคะ แล้วก็ 15.00 ถึง 17.00 อันนี้มี 2 เวลานะคะ ก็คือ 2 ชั่วโมง ใช้เวลา 2 ชั่วโมง มหาสงครามล้างจักรวาลนะคะกำหนดการฉาย 11.00 ถึง 12.30 น.นะคะ 1 ชั่วโมง 30 นาที เทพเจ้าสายฟ้า 14.00 ถึง 15.00 น.ระยะเวลาในการฉายภาพยนตร์ 1 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นนะคะ นักเรียนจะต้องช่วยโป ในการจัดวางแผนในการดูภาพยนตร์ ซึ่งเขามีเงื่อนไขว่า พักรับประทานอาหารกลางวันเวลา 12.30 ถึง 13.30 น.เพราะฉะนั้น นักเรียนก็จะดูนะคะว่าจะมีภาพยนตร์ ทั้งหมดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเอาภาพยนตร์โดยเน้นที่เวลาในการจัดว่าอันไหนจะเป็นรอบเช้า อันไหนจะเป็นรอบบ่าย แล้วเงื่อนไขของเขาคือเราจะต้องมีเวลาในการพักรับประทานอาหารกลางวันด้วยคือเวลาตรงนี้นะคะลองไปดูกันเลยค่ะ โบนะคะก็เริ่มวางแผนโดยการจัดแบ่งกลุ่มภาพยนตร์เป็นกลุ่มที่มีการกำหนดการฉายก่อนเที่ยงครึ่ง และกลุ่มที่มีกำหนดการฉายหลังบ่ายโมงครึ่งนะคะ ทีนี้นักเรียนก็ต้องจัดหมวดหมู่ว่าภาพยนตร์เรื่องไหนนะคะ จะมีการฉายก่อนเที่ยงครึ่งบ้างนะคะ ก็มีมนุษย์ยักษ์จอมพลังกำเนิดไดโนเสาร์ซุปเปอร์แมน มหาสงครามล้างจักรวาล ภาพยนตร์ที่กำหนดการฉายก่อน 13.30 น.มนุษย์แมงมุมเทพเจ้าลอยฟ้าแล้วก็ซูเปอร์แมนเมื่อกี้จำได้ไหมคะมี2เวลานะต่อไปเลยนะคะ ดังนั้นกลุ่มภาพยนตร์ช่วงเช้าโปวางแผนได้ดังนี้9โมงถึง10โมงนะคะมนุษย์ยักษ์จอมพลัง10โมงถึง11โมงกำเนิดไดโนเสาร์11โมงถึงเที่ยงมหาสงครามล้างจักรวาลหลังจากเวลาเที่ยงครึ่งนะคะโปจะไปไหน เมื่อกี้เขามีเงื่อนไขว่าโปจะต้องไปพักรับประทานอาหารกลางวันจนถึงเวลา 13.30 น.ตามเงื่อนไขนะคะต่อไปเลยนะคะอันนี้เราจะได้ช่วงเช้าแล้วเนาะต่อไปเราเหลือช่วงบ่ายใช่ไหม มาดูนะคะเนื่องจากเวลาช่วง 10.00 ถึง 12.30 น.เนี่ยโปได้วางแผนการชมภาพยนตร์ไว้เรียบร้อยแล้วดังนั้นกลุ่มภาพยนตร์ช่วงบ่ายจึงวางแผนได้ดังนี้นะคะ 13.30 ถึง 14.00 นะคะมนุษย์แมงมุม 14.00 ถึง 15.00 เทพเจ้าสายฟ้า 15.00 ถึง 17.00 ซุปเปอร์แมนซุปเปอร์แมนมีทั้งเช้าและบ่ายนะคะเนื่องจากภาพยนตร์ซุปเปอร์แมนจะมีช่วงในการฉายทั้งเช้าและบ่ายโปได้เลือกภาพยนตร์เลือกชมภาพยนตร์เรื่องซุปเปอร์แมนในช่วงบ่ายเนื่องจากเวลาฉายในช่วงเช้าจะซ้อนกับเรื่องกำเนิดไดโนเสาร์เพราะฉะนั้นโปเขาก็จะเลือก1เวลานะคะเพื่อให้ชมภาพยนตร์ให้ครบตามที่โจทย์กำหนดให้นะคะเพราะฉะนั้นโป สามารถใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการวางแผนภาพยนตร์ในเทศกาลภาพยนตร์ได้สำเร็จดังนี้ก็คือ 9.00 ถึง 10.00 น.มนุษย์ยักษ์จอมพลัง 10.00 ถึง 11.00 น.กำเนิดไดโนเสาร์ 11.00 ถึง 12.30 น.นะคะมหาสงครามล้างจักรวาลนะคะแล้วก็เที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงครึ่งทำไมคะละพักรับประทานอาหารนะคะเสร็จแล้วไปช่วงบ่ายบ้าง 13.30 ถึง 14.00 มนุษย์แมงมุม 14.00 ถึง 15.00 เทพเจ้าสายฟ้า 15.00 ถึง 17.00 ก็คือซูเปอร์แมนเพราะฉะนั้นโปก็สามารถกำหนดเวลาในการชมภาพยนตร์ทั้งหมด ได้ครบนะคะทั้งหมดได้ครบตามเงื่อนไขที่กำหนดมาให้นะคะต่อไปค่ะในการวางแผนการแก้ไขปัญหาเหตุผลเชิงตรรกะช่วยให้เราสามารถหาวิธีการแก้ไขปัญหาได้อย่างเป็นระบบเริ่มจากการนำปัญหามาแยกย่อยเป็นส่วนๆจากนั้นก็หารูปแบบของปัญหาคัดแยกส่วนที่เป็นสาระสำคัญของปัญหาและนำวิธีการแก้ไขปัญหาที่ได้มาแสดงเป็นลำดับขั้นตอนนะคะเราก็แก้ไขปัญหาในการชมภาพยนตร์ของโปได้สำเร็จก็คือแบ่งระยะเวลาช่วงเช้าช่วงบ่ายถ้าภาพยนตร์ช่วงไหนชนกันเราก็ต้องเลือกเวลาที่มันไม่ชนกันนะคะถ้าไปชนอีกเรื่องนึงเราก็ต้องเลือกนะคะว่าอันไหนที่ไม่ชนกันและสามารถดูภาพยนตร์ได้ครบตามที่โจทย์กำหนดให้โดยมีเงื่อนไขคือ พักกลางวันในเวลาเท่าไหร่นะคะอันนี้คือวิธีการแก้ไขปัญหาเราเห็นโจทย์แล้วเราก็ต้องทำไมคะ วางแผนก่อนว่าเราจะวางแผนอะไรก่อนหลังยังไงเพื่อที่จะสามารถแก้ไขปัญหาได้นะคะต่อไปค่ะ คุณครูจะมีโจทย์คำถามมาให้นักเรียน1ข้อนะคะ คุณครูมีโจทย์ให้ก็คือร้านนมแห่งหนึ่งมีโปรโมชั่นพิเศษนักเรียนสามารถนำขวดนมเปล่า3ขวดมาแลกนมขวดใหม่ไปดื่มได้1ขวดทันทีถ้านักเรียนมีเงินจำนวนจำกัดสามารถซื้อนมได้เพียง9ขวดเท่านั้นถามว่านักเรียนจะได้ดื่มนมทั้งหมดกี่ขวดนะคะรวมที่นำไปแลกฟรีด้วยก็คือขวดเปล่า3ขวดแลกขวดนมใหม่ แลกนมขวดใหม่ได้ไปดื่ม1ขวดเพราะฉะนั้นให้นักเรียนลองวิเคราะห์จากโจทย์คำถามที่ครูให้มา และเราจะได้ทั้งหมด กี่ขวดนะคะเราจะได้ดื่มนมทั้งหมดกี่ขวดลองไปเริ่มเลยนะคะ นะคะซื้อ1ซื้อ2ซื้อ3แล้วแลกขวดฟรีได้1ขวดซื้อ4ซื้อ5ซื้อ6แล้วแลกฟรีได้2ขวด ฟรีขวดที่2ขอโทษนะคะฟรีขวดที่2ซื้อที่7ซื้อที่8ซื้อที่9แลกฟรีได้อีก1ขวดนะคะ3ขวดนี้สามารถเอามาแลกฟรีได้1ขวดเมื่อกี้โจทย์เขากำหนดว่าเราสามารถซื้อได้แค่9ครั้งเท่านั้นใช่ไหมคะแล้วเรา3ขวดเนี่ย ขวดเปล่า3ขวดเราสามารถไปแลกนมฟรีได้1ขวดเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นขวดที่1ขวดที่2และขวดที่3 3ขวดนี้พอกินหมดเสร็จปุ๊บเราก็ไปแลกเป็นขวดที่4ได้นะคะเพราะฉะนั้นเรามาสรุปกันซิว่าเราจะได้ดื่มนมทั้งหมดกี่ขวดนะคะดังนั้นนักเรียนจะดื่มนมทั้งหมด13ขวดโดยนำขวดทั้งหมดมาจากการซื้อ9ขวด9ครั้งหรือ9ขวดนะคะแลกฟรีได้4ขวดสรุปได้ว่านักเรียนซื้อนม9ขวดและนักเรียนแลกนมฟรี4ขวดอันนี้เป็นเหตุนะคะนักเรียนได้ดื่มนมทั้งหมด13ขวดอันนี้เป็นผลเป็นเหตุและเป็นผลนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนจะได้ดื่มนมทั้งหมด13ขวดโดยสามารถซื้อได้9ครั้งแล้วนำขวดเปล่า3ขวดไปแลกนมใหม่ได้ฟรี1ขวดนะคะก็เข้ากับว่านักเรียนจะได้รับนมทั้งหมด13ขวดนะคะอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างในการแก้ไขปัญหานั่นเองนะคะทีนี้คุณครูขอจบสไลด์ไว้เพียงเท่านี้นะคะโอกาสหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ